สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวาท่านเทวดากายเพชร หรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ พี่มินทราบได้อย่างไรนะคะ ว่าเสด็จพ่อองค์เพชรเนี่ยเป็นเทวดาพระโสดาบันนะคะ ที่สื่อสารออกมาใช่ไหมคะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ พี่มินคือท่านนะสอนธรรมะพี่มินนะคะ แล้วทีนี้พี่มินก็ไปปฏิบัติกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เราก็เล่าให้ท่านฟังหมดเลยนะคะ ว่าเล่าเล่าสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะการสื่อสาร เราสื่อยังไงจิตวาระจิตในการสื่อสารกระแสจิตแบบไหนอะไรเงี้ย เราก็เล่าให้ท่านฟังทั้งสภาพธรรมะที่ปฏิบัติวิปัสสนาด้วยนะคะ แล้วก็ เวลาตกล่องการสื่อสารแบบนี้สื่อยังไงอะไรเงี้ย เราก็เล่าให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ฟัง คือสิ่งเหล่านี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็บอกอยู่อยู่แล้วนะคะ ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราไปพูดพูดแบบในวงสนทนาทั่วไปอ่ะ มันต้องพูดกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพราะมันเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อน นะคะ แล้วทีนี้ คือมันก็ไม่ได้ใช่ในวันเดียวนะ ที่ว่าวันเดียวเล่าเป็นพืชเลยอะไรเงี้ยนะคะ มันก็คือค่อยๆเล่า ค่อยๆเล่า คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ต้องดูสภาวะธรรมเราด้วยว่าเรานิ่งจริงหรือเปล่านะคะ เราเรานิ่งกับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน ถ้าเรายังไม่นิ่ง คือพี่มิ้นปฏิบัติแล้วก็มีเรื่องเหล่านี้เป็นปีๆนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีวันสองวัน แล้วก็ฟูมฟายยังฟูมฟายยังสติแตกสติตื่นอยู่เลย แล้วก็ไปเล่าให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ฟังแล้วก็ไปถามพ่อแม่ครูบาอาจารย์อย่างนั้นไม่ใช่นะคะ คือแบบมันมันนานนะคะ มันใช้เวลานานแล้วเราก็ปฏิบัติโดยที่มีเรื่องนี้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ดูสภาวะธรรมของเราว่าเออเราเราวางกับเรื่องนี้ได้มากได้น้อยแค่ไหน จิตของเราต่อเรื่องนี้อารมณ์จิตของเราเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็จนมันมันมีมันมีจังหวะแห่งการสนทนาหนึ่งอะนะคะ ที่ท่านพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็บอกว่าคือท่านเป็นเทวดาสัมมาทิฏฐิ นะคะ แล้วพี่มิ้นก็ถามว่าเทวดาสัมมาทิฏฐิคือเทวดาพระโสดาบันใช่ไหม อันนี้เราเป็นคนพูดประโยคนี้นะคะ แล้วพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็พยักหน้านะคะ คือพูดพูดแค่นี้นะคะ เพราะพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่ดีๆมันมันไม่ใช่เอ่อเขาเรียกว่า พระท่านไม่รับรองใครอยู่แล้วนะคะ ครูบาอาจารย์ที่ดีท่านไม่รับรองใครอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็จะเป็นประโยคที่อ้อมไปอ้อมมา แล้วก็เราจะเก็ตของเราเองอะไรประมาณนี้ แล้วเราก็ถาม คือเราก็ไม่ได้ถามต่อจากประโยคทีเดียวนะคะ แต่ว่าเราย้อนมาถามอีกทีหนึ่งนะคะ ย้อนมาถามอีกทีหนึ่ง คือพอท่านพูดว่าท่านเป็นเทวดาสัมมาทิฏฐิอะไรแบบเนี้ย คือถาม ถามไปว่าเออตกตกลงองค์ที่มาสื่อสารกับหนูเป็นใครกันแน่อะไรเงี้ย แล้วก็ท่านก็ ดูจังหวะ แล้วก็พูดกับเราว่าท่านเป็นเทวดาสัมมาทิฏฐินะคะ แล้วก็หลังจากนั้นอีกนิดนึงก็ก็จึงถามว่าเทวดาสัมมาทิฏฐิหมายถึงเทวดาพระโสดาบันใช่ไหมนะคะ นี่ก็เป็นที่มาที่ไปก็แล้วกันที่พี่มินมีความเชื่อมั่นนะคะ แล้วก็คือยิ่งปฏิบัติเนี่ยเรายิ่งรู้เลยว่า สภาวะท่านมันไกลห่างจากเรามากนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้น่าจะแปลกที่ท่านจะเป็นพระโสดาบันหรือว่าพระอริยบุคคลที่มีสภาวะธรรมล้ำลึกก้าวหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พี่มินก็คิดว่าเราดูจากสภาพธรรมก็แล้วกัน นะคะ ก็เอาเป็นว่าถ้าธรรมะของท่านดีๆนะคะ โดนใจแล้วก็พาเราก้าวหน้าในการปฏิบัติได้ก็ท่านจะเป็น ถ้าขั้นไหนก็ตามแต่นะคะเราก็เคารพท่านเป็นครูบาอาจารย์ได้ก็แล้วกันนะคะก็จึงขอฝากธรรมะคำสอนดีๆของเสด็จพ่อองค์เพชรไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะคะใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วพี่มินด้วยนะคะแล้วก็ใครสนใจที่จะร่วมบุญกับเสด็จพ่อองค์เพชรก็สามารถบูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วของเสด็จพ่อได้นะคะที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนะคะอัญมณีของท่านมีพลังดีๆของท่านจะช่วยเหลือเราทั้งทางโลกและทางธรรมแล้วก็ปัจจัยค่าค่าครูจะกลายเป็นทรัพย์ของท่านและเหล่าคณะสัมมาเทวดานะคะท่านจะได้มีทรัพย์ในเมืองมนุษย์ในการสร้างทานบารมีเป็นของท่านเองนะคะไม่จำกัดการสร้างบุญไว้แต่เพียงการอนุโมทนาบุญของมนุษย์เท่านั้นแล้วก็เวลาเทวดาทำบุญบุญจะสำสำเร็จฉับพลันนะคะทันทีนะคะเป็นอานุภาพกับเทวดาขึ้นมานะคะท่านจะได้มีอิทธิฤทธิ์เพิ่มมาช่วยเหลือผู้บูชาทันทีเช่นเดียวกันค่ะก็จึงขอฝาก ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะบูชาองค์เล็กองค์น้อยก็ได้ค่ะที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ